โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร 14 สิงหาคม 2564 หุ้นมีฟอง ผมรู้สึกว่าหุ้นจำนวนมากในตลาดหุ้นไทยในช่วงเร็วๆนี้ มีราคาแพงกว่าพื้นฐานที่ควรจะเป็นวัดจากค่า PE ของกำไรปกติของบริษัท เห็นได้จากการที่หุ้นในดัชนีตลาดหุ้นขนาดเล็กหรือ SET และ MAI มีค่า PE เฉลี่ยถึง 47 และ 70 เท่าตามลำดับ และบางเดือนมีค่าเป็นร้อยเท่า ในขณะที่ดัชนีของหุ้นตัวใหญ่คือ SET50 และ SET นั้นอยู่ที่ไม่เกิน 22 และ 29 เท่าตามลำดับ และนั่นก็คือหุ้นขนาดเล็กโดยทั่วไปมีราคาที่แพงกว่าปกติเมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่ ในส่วนของหุ้นขนาดใหญ่เองนั้น หุ้นหลายตัวก็มีค่า PE สูงขนาด 40-50 เท่าขึ้นไป เมื่อเทียบกับหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันที่ 10-30 เท่า โดยที่นักวิเคราะห์มักจะบอกว่า หุ้นตัวเล็กโดยรวมแล้วโตเร็วกว่าหุ้นตัวใหญ่ และเช่นเดียวกัน หุ้นตัวใหญ่บางตัวนั้นโตเร็วกว่าคู่แข่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันมาก ดังนั้นมันจึงมีค่า PE ที่สูงกว่ามากได้ แต่สำหรับผมแล้ว นี่อาจจะเป็นเรื่องของจินตนาการที่ใช้ในการอธิบายเรื่องของราคาหุ้นที่ขึ้นไปสูงลิ่ว โดยเหตุผลอื่นที่เกี่ยวกับพื้นฐานจริงๆน้อยมาก เพราะตามที่ผมสังเกตดู ราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วมาก แต่ละตัวนั้นมักจะเกิดจากเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่าง ซึ่งทำให้นักเก็งกำไรแห่กันเข้าไปซื้อหุ้นจนทำให้ราคาและค่า PE สูงขึ้น บางตัวสูงมากจนไม่อาจอธิบายได้โดยพื้นฐานของกิจการของบริษัท ตัวอย่างเช่น เมื่อสัปดาห์ก่อนที่มีการซื้อหุ้นเพื่อควบรวมกิจการของบริษัทโทรคมนาคมขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เมื่อมีการซื้อหุ้นเปลี่ยนเจ้าของเรียบร้อยแล้ว ราคาหุ้นที่เคยนิ่งมานานมาก อาจจะเพราะผลประกอบการของบริษัทก็ค่อนข้างทรงตัวมาหลายปี และนักวิเคราะห์ต่างก็มองว่าบริษัทอิ่มตัวแล้ว หุ้นก็วิ่งขึ้นไปเกือบ 15% ใน 2 วัน ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นใหญ่จะทำให้มูลค่าของบริษัทเพิ่มขึ้นมาก แต่ในความคิดของผม ถ้าพื้นฐานยังเหมือนเดิม ราคาที่เพิ่มขึ้นไปก็เป็นเพียงฟองที่ในที่สุดก็จะแตก แต่เมื่อไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง และก็เป็นไปได้อีกเช่นกันว่า ฟองก็อาจจะโตขึ้นไปได้อีก เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในหุ้นตัวอื่นๆจำนวนมากที่เป็นหุ้นมีฟองไปนานแล้ว ลองกลับไปดูหุ้นที่มีฟอง ซึ่งก็คือหุ้นที่มีราคาแพง คือมีค่า PE สูงกว่าเพื่อนๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมหรือกลุ่มธุรกิจเดียวกันมาก อย่างมีนัยสำคัญนั้น ผมคิดว่ามักจะมีคุณสมบัติหรือลักษณะหลายๆอย่างดังต่อไปนี้ ข้อแรกก็คือ เป็นหุ้นที่มีเจ้าของ หรือมีผู้ถือหุ้นใหญ่ที่เป็นบุคคลธรรมดา และโดยเฉพาะเป็นคนที่เล่นหุ้น หรือสนใจและดูแลหุ้นของตนเองเป็นอย่างดี บางคนก็เข้ามาซื้อขายหุ้นของตนเองเป็นระยะระยะด้วย พวกเขาบางคนก็มักจะแถลงข่าวดีของบริษัทอย่างขยันขันแข็งสม่ำเสมอ และมักจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนว่า บริษัทจะโตอย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือหุ้นที่มักจะมีค่า PE ที่สูงกว่าคู่แข่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมหรือกลุ่มเดียวกัน และถ้ามากกว่ามากก็เรียกว่าเป็นหุ้นมีฟอง หุ้นหลายตัวที่มีค่า PE สูงหลุดโลก เป็นฟองลูกใหญ่มากนั้น มักจะเป็นหุ้นที่มี Free Float หรือหุ้นที่หมุนเวียนในมือของนักเล่นหุ้น หรือนักเก็งกำไรน้อย เมื่อเทียบกับขนาดของ Market Cap ของบริษัท หุ้นแบบนี้ในยามที่ผลประกอบการของบริษัทดี หรือดีมาก ก็อาจจะถูกนักลงทุนรายย่อย corner หรือกวาดซื้อหุ้นจำนวนมากเพื่อต้อนเข้ามุม ซึ่งทำให้สามารถขับดันราคาหุ้นขึ้นไปสูงสุดจนเป็นไปไม่ได้ และตราบใดที่พวกเขายังไม่ออกของ ราคาหุ้นก็จะสูงอยู่อย่างนั้นได้นานมาก การที่ corner จะแตก ก็อาจจะต้องรอจนกระทั่งผลประกอบการเริ่มแย่ลงอย่างมีนัยสำคัญแล้ว ซึ่งบ่อยครั้งก็กินเวลาเป็นปีหรือหลายปี หุ้น IPO นั้นส่วนใหญ่ก็มักจะมีฟองตั้งแต่เข้าตลาดวันแรกๆ อาจจะเนื่องจากเป็นหุ้นที่ยังไม่มีประวัติราคาหุ้นเดิม และโดยธรรมชาติก็มักจะมี Free Float ต่ำอยู่แล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีเพื่อน คือหุ้นที่เพิ่งทำ IPO มาไม่นาน และยังมีราคาหุ้นที่แพงคิดจากค่า PE ที่สูงมาก ดังนั้น หุ้น IPO และหุ้นที่เข้าตลาดมาไม่นาน โดยเฉพาะที่เป็นหุ้นขนาดเล็ก สำหรับผมก็มักจะเป็นหุ้นที่มีฟอง การลงทุนระยะยาวแบบ VI ที่เน้นถือหุ้นที่มีราคาถูกเมื่อเทียบกับพื้นฐานของกิจการ จึงทำได้ยากในหุ้นเหล่านี้ หุ้นที่มีเซียนหุ้นหรือขาใหญ่ในตลาดหุ้นที่มีประวัติเข้าตัวไหนตัวนั้นก็วิ่ง ก็มักจะมีราคาแพงเวอร์ ด้วยเหตุที่ว่านักเล่นหุ้นต่างก็จะแห่เข้าไปซื้อตามราวกับว่าเป็นสัญญาณว่าเขาจะเล่นกัน ดังนั้นคนที่จะได้กำไรมากที่สุดก็คือคนที่เข้าก่อน และเมื่อทุกคนเห็นแบบเดียวกัน ทุกคนก็เข้ามาแย่งซื้อจนทำให้ราคาพุ่งพรวด ค่า PE สูงลิ่วบางทีเป็น 40-50 เท่าขึ้นไป คนที่เข้าไปเก็งกำไรหลายคนก็ไม่กลัว เพราะบ่อยครั้งกำไรของบริษัทหลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นจริงอย่างโดดเด่น ดูราวกับว่าเซียนคาดการณ์ดีแล้วจึงเข้าซื้อ บางทีเซียนอาจจะได้ข้อมูลภายในจากผู้บริหารหรือเจ้าของว่าผลประกอบการจะดีขึ้นมากในงวดหน้าและงวดต่อๆไป เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ กลยุทธ์และแผนการดำเนินงานของบริษัทที่จะทำกำไรเพิ่มก็อาจจะถูกตกลงกันหมดแล้วกับผู้ที่เกี่ยวข้อง และเมื่อถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนในตลาด แรงซื้อจะเข้ามาในระดับที่จะคอร์เนอร์หุ้นได้ด้วย และนี่ก็คือหุ้นมีฟองอีกกลุ่มหนึ่ง หุ้น2ตัวที่มีกำไรต่อหุ้นเท่ากัน อยู่ในธุรกิจและอุตสาหกรรมเดียวกันที่ค่อนข้างจะอิ่มตัวแล้ว มีความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจเท่าๆกัน แต่บริษัทหนึ่งกำไรอยู่ในช่วงขาขึ้น คือช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมากำไรดีดขึ้นตลอดจากการฟื้นตัวจากความตกต่ำของบริษัทในช่วงก่อนหน้า ตรงกันข้าม อีกบริษัทหนึ่งกำไรอยู่ในช่วงขาลง กำไรลดลงจากที่เคยดีและสูงกว่าอุตสาหกรรมและอีกบริษัทหนึ่งมาก ในกรณีนี้ ราคาหุ้นของบริษัทแรกจะวิ่งขึ้นเร็วและต่อเนื่อง จนค่า PE สูงลิ่ว อาจจะถึง 30 เท่า เพราะนักลงทุนเห็นว่านี่คือหุ้นโตเร็ว ตรงกันข้าม หุ้นบริษัทที่2ราคาอาจจะทรงๆ หรือลดลงเนื่องจากที่ผ่านมา 2-3 ปีนั้นกำไรลดลงตลอด ค่า PE เหลือเพียง 10 เท่า Market Cap เล็กกว่าบริษัทแรกมาก ทั้งๆที่กำไรเท่าๆกัน เพราะนักลงทุนเห็นว่ามันเป็นบริษัทที่ไม่โต แต่จริงๆแล้วกำไรของบริษัทต่อจากวันนั้นก็คงจะเท่าๆกันไปเรื่อยๆ เพราะทั้งสองบริษัทนั้นจริงๆแล้วความสามารถในการแข่งขันเท่าๆกัน ในกรณีแบบนี้ หุ้นตัวแรกจะเป็นหุ้นมีฟอง ส่วนบริษัทหลังจะเป็นหุ้นถูก หุ้นที่ขายสินค้าหรือบริการที่เป็นโภคภัณฑ์ที่มีวัฏจักรขึ้นลงนั้น เวลาที่เป็นขาขึ้น สินค้ามีราคาขึ้นไปมาก กำไรของบริษัทอาจจะขึ้นไป 1 เท่าตัว หรือ 2 หรืออาจจะ 3 เท่าตัว และคาดว่ากำไรจะยังทรงตัวต่อไปอีก 1-2 ปี แต่ราคาหุ้นกลับวิ่งขึ้นไปเป็นทวีคูณเป็น 2 เท่าตัว หรือ 4 หรือ 6 เท่าตัว แบบนี้ก็ต้องถือว่าหุ้นมีฟองสูงมาก เหตุผลเพราะว่าภายในเวลา 1-2 ปี กำไรก็จะกลับมาที่เดิม สิ่งที่บริษัทจะได้รับจริงๆเพิ่มขึ้นมานั้น มีค่าเท่ากับกำไรเพียง 2-6 ปี ซึ่งอาจจะเท่ากับ 2-6 พันล้านบาทแล้ว แต่กรณีถ้ากำไรเดิมของบริษัทเท่ากับปีละ 1,000 ล้านบาท ดังนั้น Market Cap ของบริษัทก็ควรจะเพิ่มขึ้นมาแค่นั้น แต่หุ้นกลับขึ้นไป 2-6 เท่าตัว ซึ่งเท่ากับมูลค่าที่เพิ่มขึ้น 2-6 หมื่นล้านบาท ถ้ามูลค่าหุ้นของบริษัทเดิมคือ 10,000 ล้านบาท ดังนั้นนี่คือหุ้นที่มีฟองใหญ่มาก ซื้อไปแล้วในที่สุดหุ้นอาจจะตกกลับลงมาที่เดิมเป็นหายนะได้ อย่างไรก็ตาม หุ้นโภคภัณฑ์ที่มีฟอง นั้นก็มักจะเกิดขึ้นจากหุ้นที่มีเจ้าของ และหุ้นอาจจะถูก corner ได้ หุ้นโภคภัณฑ์ตัวใหญ่ๆที่เป็นมหาชนจริงๆ อย่างหุ้นปิโตรเคมีที่เพิ่งประกาศงบไปเมื่อสัปดาห์ก่อน หลายตัวที่มีกำไรเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนั้น ราคาหุ้นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นไปสักเท่าไหร่ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นหุ้นที่ไม่มีฟอง การศึกษาหรือวิเคราะห์ว่าหุ้นมีฟองหรือไม่นั้น นอกจากดูราคาและสตอรี่ของหุ้นที่มีการพูดถึงในสื่อต่างๆ รวมถึงบทวิเคราะห์แล้ว สิ่งที่ควรดูประกอบด้วยก็คือ ระดับของการเก็งกำไรซึ่งวัดจากปริมาณการซื้อขายหุ้นต่อวัน โดยเฉพาะในช่วงที่หุ้นกำลังวิ่งขึ้นแรงด้วย ฟัง อ่านดูแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อ มีโอกาสสูงที่ทั้งหมดนั้นมองโลกในแง่ที่ดีเกินไป หลายคนอาจจะบอกว่าจะจริงหรือไม่ก็ไม่ใช่ประเด็น แต่ตราบใดที่คนเชื่อ ราคาก็จะต้องขึ้นไปเอง เรามีหน้าที่แค่จะต้องรีบซื้อก่อนและขายทำกำไรก่อนคนอื่น แต่คำเตือนของผมก็คือ ทุกคนก็อาจจะคิดเหมือนกัน และอาจจะเป็นไปได้ว่าเราเป็นคนที่มาทีหลัง และขายทีหลัง และขายขาดทุน เหตุผลก็คือ คนที่รู้ก่อนเราก็คือรายใหญ่ที่คุมเกม และสร้างราคา หรือเติมฟองให้กับหุ้นก่อนที่เราจะรู้ โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร 14 สิงหาคม 2564
ตรึงตรึงตรึง